อูยุ๊อาย๊ะจับจูดทัวร์โดย BarBeam Channel สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พามาย่างตลาดสดเทศบาลสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ กลับมาบ้านเกิด กลับมาย้อนวัยเด็กแหน่จักหน่อย ตลาดนี้คือตลาดในความทรงจำนะครับ เพราะว่าใหญ่มานำตลาดนี้ <laughs> ตอนที่เราไปย่างนี่คือแบบเราไปเช้าแรงประมาณตี 2กว่าตี 3ของเลยบ่ทันได้ลงหลาย นี่ล่ะนี่ไก่ทอดในตำนาน <laughs> สำหรับร้านไส้กรอก
ไก่ทอดในตำนานสวัสดีครับ
อีสานร้านนี้เป็นร้านของอาบาบีมเองนะครับ นี่ งงงงจำบ่ได้ว่าเป็นผู้ใดจำหลานบ่ได้ครับ
มาแต่ยโส
ใส่หมวกไป <laughs> จำบ่ได้
สวัสดีครับ
แอบมาเซอร์ไพรส์จักหน่อยแอบมาเซอร์ไพรส์เพิ่นได้ทักหมดเลย
ครับ
คนอื่นเขาจำได้เป็นหยังคือจำบ่ได้ <laughs>
ดูแต่ว่า
มาเดี๋ยวนี้ล่ะ
ใส่กรอกในตำนาน
ใส่ก่อน
ขอสูตรใส่กรอกไว้นี่โอ้ยรับปานตาย
อยู่ไสมาฮอดยามใด
บัววิมบันสวัสดีครับ มาฮอดว่างัน2 ทุ่ม 3 ทุ่ม
แม่นบ่มานอนหลับมาแต่ยามใด
มาว่างันนี่แหล้วมาว่างัน2-3 ทุ่ม
แม่น
จ้าว่าสิมากินอะไรไก่ทอดในตำนานเนี่ย <laughs> เดี๋ยวสิย่างกลับมา
จะไปเฮ็ดขี้ไร่เนาะหุ่นดีๆว่าหั่นมันไปไส
กินดีอยู่ดีกินข้าวแซ่บเดี๋ยวย่างในหันมันมีอย่างแน่อยู่นะ
มีแต่หมู่ขายหมูอะยามมาเบิ่งอยู่ในวัดเด้อจังหลาย
โอเคฝากแก้วนะครับเดี๋ยวย่างไปก่อนที่หายไปใส่เหรอจ้าก้อยกุ้งไอ้มีกุ้งขายบ่ทุกมื้อนี้อยู่ไสเดี๋ยวจะไปซื้อกุ้งมาก้อยสู้กินเนี่ยเดี๋ยวย่างกลับมาไปมึงกันไปหายไปปลาขาวปลาอย่างวะกันกูอยู่นี่กูซื้อเลยบ่หนักเลยบ่ <laughs> อย่างตีนบ่ได้มีอย่างมีแต่เบ็ดเตล็ดไปพุ่นงัวบ่เข้าไปวันเหนือบ่เตือนไก่ทอดในตำนานแจ๋วบ่มีหยังเลย
บ่มีหยังพุ่นอยู่ในวัดจังหลาย
ในวัด
เออ
ไปในวัดก็ได้สั่น
เออไปในวัดไป
เดี๋ยวซื้อไก่ทอดในตำนานกัน
ตอนนอนยังมาใหม่คนหลายๆช่วง
ใส่กรอกเจหน่อย
นี้ท่านหลายๆปานใด
ใส่กรอกซื้อร้านว่าหยัง
แต่ก่อนบ่มีชื่อร้านมีแต่ชื่
มีเบอร์โทรบ่
อเจ้าของนี่ล่ะ
มีเบอร์โทรบ่
มี
เอาให้เบอร์โทรไว้นะ
088
088514
514 5785
5785 ไปอยากกินก็โทรมา นี่ใส้กรอก จ้า มาแป๊บเดียวจ้ะ ปลาสดนี่คุณแม่ สายปลา มีอันบิมอยากได้ปลาบ้านๆไหม มีบ่
เดี๋ยวเขาก็มา เอากิโล
ปลาสดๆ
โลกระดูก
ไปย่างตลาดกัน
เออ ในคนยังหลายเลย
โอเค เอา มันไปซื้ออันนั้นแล้ว เอาอัน เอานี่จังซี่ จังซี่
ข้าวเหนียวจักบาท
ข้าวเหนียวบ่ทันเอาก็ได้ครับ เพราะว่าซื้อไปเพื่อเขาบ่ทันได้ตื่น ไก่ทอดในวัยเด็ก ไก่ทอดในตำนาน จักบาทครับ
50 ครับ เอาจักอันครับ
เอาสองอันก็ได้ครับ
อันนี้มันชิ้นเล็ก เอา 80 บาทนะ
เอาไปโลดแม่ ไปโลด
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ไก่ทอดในตำนาน ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณค่ะ ไอ้แขก เอาเขียนได้เนาะ
นี่ อันนี้ก็ สวัสดีครับ กาแฟในตำนาน
กาแฟในตำนาน ครับ โอ้ แบงค์ร้อยนี่มาเนาะ เทวดา เอ้ย 10 บาทนะครับ บ่มีบอกครับ เหรียญ 10
มิวมี 10 บาทบ่
บ่มี เดี๋ยวนะ
ครับ ตำนาน
ในตำนานนี่เด้อ อีหยังก็ ร้านกาแฟชื่อร้านว่าหยัง
10 บาท ขายแบบ
เอาไปยี่
โอ้ คือให้หลายเลยครับ
ครับ ไป ครับ
ทุกคนครับ
กาแฟในตำนานครับ ครับ
ขอให้รวย
เอา ได้หยัง
แนวมึง มึงแบบว่ามึงอีก
นี่หวะ ลองมาเลย
ไอ้หวยเขาที่คือเป็นตึก
มึงอะตื่นแต่ดึก ของกูนี่ปรับตัวให้ได้อะ
กูคิดว่ามึงอยู่เมืองนอก
แม่น ตอนนี้ยังคิดว่าเจ้าของอยู่เมืองนอกอยู่เลย ตอนนี้เศร้าแล้ว เดี๋ยวหาอีหยังแปลกๆ เข้า ย่างแถวแรกได้เลยปะ มาพี่ แถวแรก ปลาแห้ง ขนม โอ้ สายบัว มึงกินอันโอวัลตินร้านนี้ประจำบ่
บัว กูกินตั้งแต่โรงพยาบาล
โอ้ หน้าโรงพยาบาลนั่นเปิดตั้งแต่เที่ยงคืน
เออ นั่นล่ะ
5 ทุ่ม อู้ เนื้อ
อู้ เป็นตาแซ่บแท้
กูบ่ได้ใส่แม่เขาว่ากูบ่ เนื้อ โอ้
เอายกขึ้นมาเรียงเลยลูก
กูหาปลาปลาหน้า โอ้โหกัน
นี่เขาไม่ต้องปลาดู
<laughs> แล้วบอกว่าสวยสวย สวยฉันดิ จุ
ไม่ไหว
โอ้ไม่อย่างเลย
บ่อยสวย
ตะกี้มันมีหลายเลยนี่ เลี้ยวซาดพะนะเขาว่า จัง โอ้
ว่าหลับมานอนไปที่หนึ่งว่า
ดีดดี ดีดก็ได้ เอาว่าบ่หลับบ่นอน บ่ฮู้ล่ะ ซื้อหยังล่ะ ไปเลย
อยากกิน
โอเค ครับ เอา สองก็ได้ หอยหมูอื่นเสาบ่ล่ะ
มึงกินแล้วกูมัน
เออเอา เอาไปฝาก ผู้จัดการ ขายยังไงครับเนี่ย
อันนี้ละ5 บาท
เอา20 บาทครับ
5 บาท 10 บาท
นอนเลย คันว่ามาอย่างนี้ไปกินหอนเด้
ซื้อหนึ่งซื้อหนึ่งด้วยลูก
ขอบคุณครับ ฝากบ่
ปลาปลามันเยอะเป็นเสียวเด้อ
ไปอ่ะ
อ้วนเลย เออปลาไปที่เราเขาจับแบบนี้สิ มีเขาแบบนี้เป็นปลาคล้ายๆแบบปลานิ่เขาเลยว่าไป
ปลาเข็ง
เออ
อยู่ไส เดี๋ยวนี้มีแต่อันปลาเข็งไงที่พี่ตัวใหญ่ไหม
บอก
เออบ่คืออันที่เฮาไปจับเอาน้ำปลาขอนเด้
ผลไม้
เออ อันนี้มีอยู่ อันนี้เอามาอยู่นี่ อันนี้เอามาจากเชียงใหม่
อ๋อ
แบกมาไหนว่าไม่ยัง เดี๋ยวที่ไหนเจ้า เดี๋ยวกูไปซื้อ ใส่กล่องไม่ให้หน่อยกัน
เออ
ใส่กล่องในตำนานวะ
ซื้อไปฝากคน
เออ
วิ่งกลับดีหา
แม่เออ โอ้มีหยังเลย โอ้มีหยังเลยมีแต่ผัก
ไปหาอย่าง
นี่หยังแปลก
น้อยอย่างคนก็น้อยก็มีมือมันเก่าอยู่
ๆเออใส่กล่องไงก็ผสม20 บาท ซื้อ20 บาท ขายปะนี่ บ่ขาย เดี๋ยวเบิ่งเงินก่อน บ่มีเงิน
เงินหลายปานใดวะ
ก็ใส่กล่องละ รวมๆ กันมาบ่ฮู้ ไป
ตอนไหน
ตอนตี 5
สิไปตี 5 เนี่ย
ก็เขาสิไปวัด 7 โมงเช้าเด้
ไปวัดไสอยู่บ้าน
อยู่กุดชุม
มาไวไปไว
เดี๋ยวไปสอน บ่ฮู้คือกัน อยากกลับก็กลับ บ่อยากกลับก็บ่กลับ
เออ
สิไปเที่ยวตัว สิไปสุรินทร์อยู่
ไปหาซุมพี่น้อง
สิไปเฮ็ดบุญให้แม่
สองอย่าง 500
แล้วแต่สิให้เถอะ มีเงินเอาอยู่เฮียน มีปลาอิหยังแปลกๆ บ่มีเลย โอ้ย
ผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปย้อนวัยเด็กเนาะครับ ใหญ่มากับตลาดนี่ล่ะ เติบโตมากับตลาดนี้ สนิทกับแม่ค้าเกือบทุกคน <laughs> ก็ได้กลับมาบ้านเกิดเนาะครับ ก็มีความสุข แฮปปี้ดี
โอ้ ตอนนี้ก็ไปส่งกันหมู่ นี่ขี่มอไซค์ ตอนนี้ก็สิตีใดก็บ่ฮู้อะ ตี 3 ตี 4 ล่ะ ไปส่งหมู่ โอ้ย คิดถึงบรรยากาศเก่าๆ ผู้สาวไปแสงครับ มาเนี่ย มาแล้ว
ครับ แม่เพิ่นก็ตักไอ้บักแซวดองให้เนาะ เพิ่นดองเองนะ แซ่บโพด แซ่บคัก ซิมแล้ว แซ่บ น้ำลายแตก กินกับน้ำมีฟองเนาะ คืออีคักวะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ BarBeam Channel อูยุ๊อาย๊ะจับจูดทัวร์แหน่เด้อครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บุยบุย